To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
มันไม่บอกเลยว่า cooldown กี่วิ
มันไม่บอก
แสดงว่ามันแต่เกมเดียวนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ็นโซโลมาเอาดีน้อง
อะไรอ่ะ
ขอดู
เขียนอ่ะ
ขึ้นมาแบบพอได้กรอบไฟปุ๊บใช่ไหมเดินเดินไปตีแล้วทำงานสามีแล้วก็หมดแล้วก็ขายทิ้ง
ทำทำไมวะ
เอนโซเล่นไงวะพี่
นะ เออ หนึ่งให้โดนสองให้โดน แล้วยกมันมา ถ้าสองไม่ถึงก็หนึ่งเข้าไปหนึ่งเข้าไปแล้วสอง
หรือมันอาจจะ มันอาจจะเกี่ยวกับไอ้ตอนเวลามันเผาอะอ่านดูดีๆว่าตอนเผามันกี่วิมันก็อาจจะ
ลากกูเพิ่งมาไง
cooldown เท่าอันเผาหรือเปล่า
แล้วกูเพิ่งมาครบแล้วน้องหมดประโยชน์แล้วมึงอะดูไป
ฉัน
เหลืองเหี้ยใครเหลืองใครเหลือง ดูไปเป็นผู้ชมไป เล่นเล่นโมบายไปเล่นโมบายไปไอ้ดิว
ใครมาวะ
อยู่
วันหน้า
ขวยจัดอะ
วันนั้นน่าจะเลิกเล่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
เหี้ยพากูไปไอ้เหี้ยแม่งสรุปแพ้ นึกว่าแบกไอ้เหี้ย บอกว่าถ้าเล่นตัวเก่งกูก็ชนะแล้วเอาแล้วมึงเอาตัวอะไรมา
เฮียไม่เข้าใจการฟาร์มแม่งเลยนะตั้งแต่ไอ้เหี้ย
กูเจออะไรวะเนี่ย
อุ้ยเซ็กซี่ดุ้ง ไม่มี skill เคลียร์ creep เลยกู
เหี้ยกูเจอหลินปิงว่ะ
เฮียไม่เจอเลีย
อันนี้ป่า
เฮ้ยสอบมันกว่ามันจะเกิดเราเล่นในต้นเนี่ยไอริตอนต้นเกม
ป้อง เฮ้ยไอ้เฮียเนี่ย
หลินปิงหายไประวังหลินปิง
แม่ง มาดิลิเตอร์ เฮียโมเลนมันโหดจังวะ
จะตาย
เฮ้ยโมเลนสูสีว่ะไอ้โมเลนโคตรสูสีเลย
เฮ้ย แม่งไม่แดดไอ้เหี้ย
เปิดบ้า
สาปลาดักแดดแม่งผิดพลาด
มันตีมังกรเล็กกับพี่ไปตีมันดิทูก้ารอตรงนี้ก็ได้
แป๊บนึงกลับเล่นก่อน เมดมันอยู่บนนะ
ล้อหลอกอยู่ล้อหลอกอยู่ ล้อหลอกอยู่มันจะหนีเข้าคุกอยู่
สวัสดีครับน้อง
พี่ไม่อยากรัดด้วยเนาะเอาดิ <laughs> พี่ไม่อยากรัด
สวยพี่สวย skill ไม่มีเห็นหรอกเราเรียน
ไอ้เหี้ยลิเตอร์กูตัดคีปหมดอ่ะ ไอ้เหี้ย
พี่
เฮ้ย
โลมฝั่งนู้นตัดคีปหมดเลยเหี้ยโคตรสุด
บัฟได้นะ ดักไอรี่ไหมมันน่าจะมามังกรหรือเปล่า
จับ มันมานะ
มันจะตายเปล่าวะ ไม่ดีกว่าไป มังกร
ไอรีวาร์ปมาแล้ว
อะไร
รอก่อนแน่รอ
มาพี่มาบนสี่บนสี่ บนเล่นบนเล่นมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว
โอ้ยโดดข้ามกันมากระจาย
มันจะหลุด
มังกรอย่าเพิ่งเอากลัว
อุ้ย
แม่ง
ได้อยู่
ยุ้ยแรงเนี่ย
ไอ้เชี่ยไอรีเวล5
ไหนเว้ย
ลากมา สวย
โอ้กูบินขึ้นฟ้าไอ้เหี้ยกูบินทะลุแมป เออเออเออกูตาย
กูบินทะลุแมว
ไม่รู้
เย้ยโดนลำว่ะ
เหี้ยสรุปตัวเองงงเองเหี้ยตัวเองอุ้ยกูหายตัวไว้กูดี
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เอาหน่อย ไป
ไอ้เหี้ยกูได้คิว
ใครมันอะไรสวย
ใครมันรัดกูใช่ไหม
ยกอะไรวะ
ใครมันใครมัน
ไอ้เหี้ยป้อมแม่งยิงแล้วแม่งนัดท้ายแม่งได้เลย เอาดิพี่เต้เปิดแมปละ
หลินปิงโดนกูกดไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิเอาดิทักทายอันนี้มันยืนนิ่งอยู่อาโดนพวกกูดิเอาดิเอาดิโอ้สวยน้องพี่ดูอยู่
ไม่ถึงอ่ะเหี้ยติดกำแพง
มึงโป๊กเลยมึงโป๊กเลยหลังอะ
เอาเลยเหี้ยคีปกู เหี้ยลิกเตอร์แม่งตัดทุกเวฟอ่ะ
ผมไปโบผมไปโบไปโบ
มาลากกระพุ่มวิธีการฟาร์มโมบาย
อิบผ่าเลย
อันนี้มา แดดแดดสอง
ไอรีไม่เป็น ต้นเกมแม่งกาก
โดนกู
โดนกู
โดนกูเออโดนกูเดี๋ยวเฮียไอ้ตั้มมาบอกใครใครโดนงูวะ
ลิเตอร์มาลิเตอร์มา ยัง
เฮ้ยถอยก่อนตายเฮียลูกคู่
เฮ้ยมึงหิวอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยปิดดิปิดดิตายดิก็เลยตายสวยคุ้มคุ้มคุ้ม
พี่เคลียร์ล่างมา
ข้างในบอกคุ้ม
เดี๋ยวดักตัวใกล้อีกตัว
อะไรอ่ะ เฮียลิกเตอร์3 คิวโอ้โห
นายบอกคุ้ม
ที่กูชอบอะตัวเอาเปรียบเนี่ยตัวระยะเนี่ย เคียหลินปิงเนี่ยมันคิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยรัดไม่ทันเออเราตั้งใจรัดเลยแม่งไม่ทันนะ
โอ้ โหจีเจนี่ได้เลยวะโอ้
เฮ้ย
เฮียเป้าหมายโคตรชัดเจนอ่ะ
โอ้กูจะรัดพอดีโอ้ไอจังหวะกูไม่อยากรัดทำไมมันได้รัดวะ
อันติ ได้ป้อมนั้นอะ
โอ้โหเซ็กซี่เยี่ยมเงิน
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่มีเพลงหรอ
ตังผมบอกว่า
ไม่มีเพลงน้องพี่นัวอยู่งานนัวโซนเอาเดี๋ยวมันเข้าแว็บแดง
โคตรแรง
เฮียตัวเอาเปรียบจัด
โอ้โหนิดเดียว
เฮียกูมาแล้ว
มันเล่นหนุกดีว่ะ
สนุก
แม่งวาร์ปอยู่หลังนี้ป่าวะไปเช็คก่อน
ระเบิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอริส
ไอ้นี่อยู่ว่าแรง
ก็มา เฮ้ยกูฟิกเอาคนเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตาย
กดขอบคุณกูด้วย
หายจู้
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือน้อยแม่งก็ไม่กลับมาตีตัวอะไรก็ไม่รู้โหได้ไงหวานเจี๊ยบเลย โป้ง เฮียชอบอ่ะตัวนี้ตัวเปรียบ โอ้โห แพนด้าเขาว่าน่ารัก
เยหลินปิงสัตว์กูไล่กลับสวนสัตว์แค่นั้นแหละ กูไล่กลับเขาเขียวกูไล่กลับเขาเขียวอะไรแค่นั้นแหละ มันอยู่ที่ไหนวะกูไม่รู้มันอยู่ไหน
เกี่ยวแพนด้าด้วยเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ยมันอยู่อะไรวะอยู่เชียงใหม่อยู่ไหนนะตอนนี้มันอยู่อะ เอ้ยเอาดิกูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่
ไปมีตัวอยู่ในป่า
ได้ไง
โอ
มาแล้วค้รับ
ยกูโดนลิเตอร์เย็ดโคก
พระเอกมาแล้วครับ
เอาดิเอนโซเอาดิสวยน้องพี่ดูอยู่สวย หลอมหลอม มันไม่ไหวกับพี่น้อง
ไม่ไหวกับผู้พันแซนดี้
เอาฟ้าหมดเลยเนาะเปล่า
ทำไมกูเล่นเมดแล้วตังค์ชายวะกูก็เดินทุกเลนแล้วนะ
อืม
โอ้ยบินแล้วบินแล้วโอ้โห
โอ้ย เหมือนจะแรงแต่ก็ไม่
ไม่ตี
เป้าหมายกู
แค่หมู
ไม่เปิดมัน
ชัดเจนเป้าหมายกูชัดเจน
เหมือน
จะท้อง
แต่กูสวมวิญญาณปลาไหลแล้ว
ท้ อง
วิกเตอร์ในพุ่มปะวิกเตอร์ในพุ่มปะ
ไหนวะ
กระพุ่ม
คิดได้ไง
พุ่มไหนกูใส่ให้หมดอ่ะไหน พุ่มนู้นเหรอซ้ายนู้นเหรอ
เมื่อกี้เห็นมันเดินอยู่มันไปไหนแล้ว
นี่ไงลิกเตอร์เห็นแล้วเนี่ย
ว้าว
ปังปังปัง
ใครยกมา
ฟรีอยู่ฟรีอยู่
ลำลำลำ
โห damage อันมหาศาล
ตายตายตาย
กบฏกบฏกบฏเซรามิกบฏ
โอ้ย ซอยข่อยเน่
ยิงอยู่ยิงอยู่
ซอยข่อยเน่
ยิงอยู่
เออ
ไปแล้วบินบินบินตุ่มตุ่ม
สวยสวยหลอมหลอมล่างล่างเข้า
อันนี้
เฮ้ย
สวย ไปจบแล้วอย่างเงี้ย
โอ้
ไอ้กดยอมวะ
เฮ้ยใครกดยอมวะ
อย่าล้อหลอกไอ้กล้วยเฟรมวะ
ไอ้เชี่ยใครกดยอมไอ้เนี่ย
ดูทรงละ
ไอ้โลไม่กบฏ
ไอ้โกรธจะมาใส่ร้าย
กบฏโลมโลมกบฏ
กูดูทรงละ
นี่ยอมใส่ละ
กบฏ
กูว่าใช่กูว่าใช่
เอ้ยเราเอาคิวก่อนไหมลิกเตอร์
ย่ำกระหม่อมก็ไปกลางวง
โอ้ยเยี่ยมัน
ยิงกูยิงยิงกูยิงไม่เข้าเลย
ตีป้อมไม่ใช่เดี๋ยวจบ
มึงล้ำมาดิ
มันจะ
หายตัว
โอ้ป้อมตีกู
ย่ำกระหม่อม
เอาคิวเอาคิวเอาคิว โอ้ยหลับหลับ
ตีป้อม
หายตัว
ทีมหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคลิปหมดเอ็ดครบโอ้
ตีป้อมตีตาย
สวยเอาจบเลยตดก็แตกแล้วเฮียป้อมอ่ะ
เลือดเหลือ100 200เองจบเกม
มาดิ
จบดิเฮ้ยจบ
เหี้ยลิกเตอร์จะเกิดลิกเตอร์จะเกิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตี
ลิกเตอร์จะเกิด
ชิ้นล่างมาแล้วน่ะ
จบด้วยนะ
ว่าไม่จบไอ้เหี้ยเอ้ย
คลิปหมดคลิปหมด
จบจบไปตีป้อมเดี๋ยวเหลือง
จบจบ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แล้ว
ตีบ้าน
สวย
ไอ้เหี้ยชอบว่ะแม่งบินทะลุจอมาเลยอ่ะ
ลอยไปกลางฟูเลย
ใช่หมดเลยแม่งเล่นหนุกจัด
สบาย
สบาย
เหี้ยเนี่ยแหละตัวเปรียบ อุ้ยสองดาวไอ้เหี้ยเล่นตั้งนาน
โอ้คะแนนเท่าพี่เต้ยเลย
เฮ้ยเอาดี
จะบูลลี่เหรอ
เฮ้ย
ไม่คิว11คิวอะ
อ๋อ11คิว11คิวอะไร11.6 เฮียเอาดี
ลมก็เมด
มึงก๊อปกูเฮีย